นี่
อืมครับ
ฮอดแล้ว ซุมเรา
วัดอิหยังก่อนนี่ชื่อ
ฮอดอิหยัง
ชื่อวัดอิหยัง
วัดอิหยังแต่รู้ว่ามหาพุ่มพวง
วัดทับกระดานวัดถ้ำกระดาน
อันนี้
ทับกระดาน
ทับ
ทับกระดาน
วัดทับกระดาน
กระดาน
โอ้พี่น้องข้อยได้ยินแต่ชื่อ
ตอนนี้
ตามหมายขอพรแม่พุ่มพวงนะครับทุกคนมาแล้วมาฮอดตั้งแต่ หากว่าบ่พอว่า
ปื๊ด หลายแรง
มา
แต่ฉันขนลุกกับซุ้มนี่มาก ตอนกลางคืนแฮ่งตาย้าน
นี่แหละ
โอ้ยทำไมฉันขนลุกแบบเนี้ย
บุญหลายสายงานจังว่ามาจังว่าฮอดมาฮอดจอดถึงนี้โอกาสวัดถ้ำกระดาน
ทับกระดาน
วัดวัดทับกระดาน
อำเภอสองพี่น้อง
อืม
มันอยู่อำเภอเมือง
สองพี่น้อง
สองพี่น้องนะครับ อ้าวเคยได้ยินแต่ชื่อ
อยู่อำเภอสองพี่น้อง
ตำบลบ่อสุวรรณอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้ววัดทับกระดานนะครับต้นมหาไทรทอง
สองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
พี่ลงทางพี่ นี่เอาดอกไม้กับอันนี้ก่อน ดอกไม้กับ
อ๋ออันนี้เออไม่อันนี้ก็จะมีบริก็จะมีทุกจุดเลยแม่นบ่
อืม สิมีผู้
แม่น
อันนี้จะมีทุกจุดเลยนะก็มีจุดหนึงลองเข้าไป
อันนี้อันนี้คือสิมีอันนั้นบ่ว่าสิมีอั่นพนักงานมีอิหยังบ่รึหรือจั่งใดหรือว่าเพิ่นเอา
เอาเอาอิหยังคือไปอุ้มเอาเบิดจั่งซั้น
เอา
<laughs> พี่ ดอกพี่
เอาก็
ก็แล้วแต่เราไง
นี่แหมดอกนี่แหม
ไหว้คุณไหว้
<laughs> อืม แล้วก็ธูปดอกหนึ่ง
ไหว้คุณพุ่มพวงดอกไม้หนึ่งดอกธูปหนึ่งดอก
แม่น
อันเป็นเป็นช่อนี่เพิ่นจั่งใด
ฮอด เป็นช่อบ่ได้ติ
อ๋อเป็นช่อเพิ่นให้เรา
อันนี้เขาเขา
บูชาจั่งใด ทันได้มีอั่นพนักงานเพิ่นทันได้อั่น
ไม่ต้องถาม ถาม
พนักงานก็ยังบ่มา
มาเราก็ทันได้รู้
เราคือบ่ย่างไปเบิ่งก่อนเขาบ่ไหว
เดี๋ยวสิย่างเบิ่งซะก่อน
เนี่ยต้องอันนี้บ่แม่นพี่บอก
ไหว้ ไหว้ก่อนเลย
ไม่สิมีคุณพ่อเมื่อกี้คุณพ่อมันจะเป็นบ่
เขาหัวแต่แล้วงานไปนี่วันที่สิบฮอดวันที่สิบแปดนี่
ถาม
งานเขาหัวแต่แล้วไปหว่างสองมื้อ
อ๋อ
อืม
สิบถึงสิบแปดมิถุนาโอ้กับช่วงวันเกิดเลาติฮึแม่นบ่
เก้าอะเก้า
แม่น
สิบสามวันที่สิบสามแม่นบ่
มื้อเลาเสียวันที่สิบสาม
อืม
นี่วันที่หนึ่งวันที่
เออ ตีลองไปเบิ่งข้างล่างนิดหน่อย
ไปย่างลงไปเบิ่งก่อนนะ
ตีเห็นเราแวบๆไอ้เราใส่เสื้อสีแดง
เอาตอนไอ้เดิน
อะ
ๆเห็นเราใส่เสื้อสีแดงๆเมื่อกี้ เข้าไปจังได เข้ากับคุณเคยนั่งเลย
นี่ครับนี่ ไป
โอ้โห
อืม
เข้าไป
มีจักหม้องกับผู้ไก่
สิบสิบสามหม้อง
มีจักหม้อง
สิบสาม
มีสิบสามที่
สิบสาม
อันนี้หุ่นแรก
หุ่นเล็กหนึ่ง
อืม
แล้วบ่ขาดอีกบ่
ถ้าซั้นเราก็บ่เริ่มไหว้โลดบ่
ก็เริ่มเลยแล้ว
เริ่มไหว้เลยก็ซั้นก็ไปเอาดอกไปเอาบูชาดอกกุหลาบก่อนหรือ
อ๋อ ทำบุญตามศรัทธา
เออแต่ว่าเราไปต้องไปเอาดอกกุหลาบซะก่อนดอกกุหลาบอยู่ทางเข้า
อ๋ อ
มีมีบ่กุหลาบเต็มเบิดเนาะ
นั่นล่ะ
แล่นหน่อยอยู่บนอยู่เอาข้างหน้าไป
ไปซั้นก็เลยไหว้มาแล้วฮอดปานนี้แล้วก็ไหว้ครบเลย
อืม
แม่นไปอยู่เอาอยู่ก็ได้แล้วก็หยอดหยอดตามตัวเอา
อืมมีการขอพรขอหยังเอาเว้าเอาขึ้นอยู่กับปากเราเบิดแล้วอิหยังก็ได้
เอาเป็นก้อนไปปิดไป
เพิ่นก็เอาไปปิด
บ่ทันได้ไหว้พระอยู่
ปิดหม้องใดปิดใส่ดังใส่หยังเพิ่น
อันไหน
งามงามคือเพิ่นน่ะ
ปิดหม้องใดก็ได้
อยากติดหม้องใดก็ติดได้เบิดนั่นล่ะแต่แต่กี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันคันว่าปิดทองจั่งซี้นี่คันปวดปวดไสนี่คือ เพิ่นก็สิไปติดหม้องหั้นเดะเพิ่นว่าให้ข้อยเซาปวดหลังปวดเอวเด้อให้ข้อยเซาปวดแขนเด้อ
ก็จะ ก็ว่าแต่มันปวดที่ใจเนาะ
เออ
จะทำยังไงกับใจที่บอบช้ำ
เออ อืม
แมวหลายหลาย
เดี๋ยวนางแบบเฉิดอยู่นะ
บ่เห็นตั้งแต่ตอนมาแล้วเนาะ
ก็ได้มี
นางนั่งอยู่นี่
เริ่มว่าการขอพรขอให้ความดวงใจนะพี่น้องเนาะ
เมียว เมียว เมียวเหมียว
แต่ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาคือกันเดะ
ขอจับได้ไหม
เทื่อแรกเลยนี่ก็ได้
อ่ะ
พาน้องมานะมากับทีมงานปกปักรักษาลูกหลานตั้งแต่มาเกิดเป็นปลอดภัย
อันนี้เราออกไปปีเราก็สิได้มาคือกันไม่เคยคิดว่าจะได้มาเลย
อืม บ่เคยคิดคือกันว่าสิได้มา
เพราะส่วนใหญ่เราบ่เคยได้มาทางนี้เลย
แม่น
อันนี้เรามีโอกาสมาแบบเออมันอยู่ใกล้กรุงเทพอีกอย่างหนึ่งคือ
ก็คือเรามาลำใกล้ทางนี้แล้วก็คือ
แม่น
ย่นมาทางนี้เลยเพราะว่ามื้อคืนนี้เล่นอยู่บางพลีเนาะ
ถามว่าไกลบ่ก็ ก็บ่ไกลปานใด
แม่นก็ร้อยนิดนิดนั่นล่ะ
แต่ก็อยาก
ร้อยห้าสิบ
มาถือโอกาสว่าได้มาแล้วก็เลยมาให้มันแล้วเลยพอดีน้องมานะก็ฝันเห็นเลาอาจจะมาสื่อหยังสักอย่างให้ก็ได้
ใจก็อยากให้มา
<laughs>
อยากมาเลยมาขอกราบไหว้ขอพรนี่ล่ะมื้อนี้ครับทุกคนก็กำลังไหว้มาฮอดจอดถึงแล้วสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ซุคนนี่ล่ะไปเบิ่งทุกหม้องทุกบ่อนเพิ่นมีหุ่นเพิ่นมีหุ่นสิบ
คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อย
สิบสามหุ่น
สามหุ่น แต่ว่าหุ่นแรกที่พาไปหว่างล่าสุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
คลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อย
คลิปนี้ก็อาจจะยาวจักหน่อย
อดฝืนอดทนเอาเด้อให้มันสมกับคุ้มที่เราตั้งใจมา
ก็สิ แม่น
อาจจะหลายอีพี
ให้สมกับที่เราตั้งใจมาเนาะ
เอออาจจะได้พี
ตั้งใจมาเลยหลายหลาย เอาคลิปคลิปแรกก็สิไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บอกบอกพี่น้องว่ามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องก็จั่งติดตามเบิ่งต่อต่อไปว่าสิพาไปหม้องใดแหน่ อันใดแหน่จั่งใดแหน่นะครับพี่น้องครับเนาะ
รู้สึกยังไงเนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้ไก่ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
รู้สึกยังไง
ตึง
เนาะเดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ
ดี
สวัสดีครับ
โอเคเนาะ ไปไปไหว้แรกครับ
ไปเพื่อข้างล่างวะเนี่ย
ถูกดอกนี้
อันนี้เราไปได้มัน
บ่อันนี้เป็นเอาประดับไว้หรือเปล่า
ศิลปินอิสระ
อันนี้คือมาส่วนใหญ่เขาเขาไม่ได้ว่ามาเสียเงินนะเขาเขามางานฟรีทั้งนั้นเลยเขามาซอยงานกันทั้งนั้นเลย
ยูกิ
นี่คือก็ว่าเหรอ
อันดี
อยู่ไสอะ
ผู้ใด
ใส่
อันดีคือไม้อยู่นั่น
ผู้ใด
ยูกิแหมข้างๆผู้นาน
อ๋อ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 
สุ่มๆนะ
แล้วแต่ฉันบ่ดี
โอ้
แล้วแต่บ่ดีเลือกเลย
ป๊าด น้องยูกิก็มา
ยูกิ
อยาก
กินสุ่มเลยเนาะอุ้ยตอนนี้อืม
คือจั่งเฮ็ดชุดเสือในตำนานบ่ ชุดเสือใช่ชุดนี้ไหม นู่นอยู่ข้างหลังรูปอะ ชุดเสือในตำนาน
เห็นบ่
นั่นเห็นบ่
อันนี้คือเขาเอามาถวายด้วย
ชุดเสือในตำนานบ่ หรือว่าเขามาถวาย
เอามาถวาย
ถวาย
อืม ป๊าด รูปหลายแรง มื้อนี้เดี๋ยวพี่น้องก็รอติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผม